ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนชื่นนะครับเนาะ เอามื้อนี้เป็นช่วงสายๆ นะครับเด้อ ของวันที่ 6 ครับผมเนาะ แอดมินก็สิมาตามต่อแนวทาง มาเบิ่งว่าปู่เพิ่นสิเว้าอีหยังแหน่มื้อนี้เนาะครับเนาะ เป็นวันสำคัญ เป็นวันพระใหญ่เนาะครับเนาะ สำหรับวันที่ 6 มื้อนี้ครับผม แล้วก็มาเบิ่งผู้ใดที่รอคอยติดตามนะครับ แนวทางของต่างประเทศแหน่ แล้วก็มีบางอย่างที่อยากให้ได้ยิน ได้ชม ได้ฟังนำกันครับผม เบิ่งคลิปให้จบนะครับเด้อ ปู่มีแนวทางฝากพ่อแม่พี่น้องรับไว้พิจารณาเบิ่งนะครับเนาะ เกี่ยวกับเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภครับเนาะ เอาอย่าพลาดครับผม ผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังกะรบกวนเนาะครับเนาะ กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังแรงใจให้กันจักหน่อยนะครับเนาะ ไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับ
เฮ็ดถูกต้องอยู่เด้อลูก ถามว่าวัดปู่เททอง สิแล้วบ่แม่นบ่ลูก แล้วเด้อลูกเด้อ พญานาคสิแล้วเร็วๆ นี้เด้อลูก พระสังกัจจายน์ก็สิได้เอาขึ้นเร็วๆ นี้
สาธุ
สิได้ขึ้นเร็วๆ นี้เด้อลูกเด้อ สิได้ขึ้นเร็วๆ นี้ล่ะ
หอระฆังก็แล้วบ่ปู่
แล้วลูก แล้ว ด้วยบุญบารมีเก่านะลูก แล้วเด้อลูกเด้อ สร้างแล้วลูก บ่มีมารดอก พระสังกัจจายน์ก็สิได้ขึ้นมาเด้อลูกเด้อ บารมีก็สิสูงนะลูก
วันศีลบ่ละ วันพระก็บ่เว้น พวกกินเหล้ากินยานั่นน่ะ วันศีลก็เซากินได้ทันดอก วัดศีลวันพระก็ได้ ก็ได้อยากม้วนหลาย ถ้าอดเอาได้ทันไหมแต่พ่อก็ยังว่าฉันนั่นแหละ วัดศีลวันพระบ่ได้ฉันเด้อบ่ได้กินเด้อ
โอ้
บ่ได้กินเราเมาด่าดิ วันนี้เป็นวันสำคัญ
มันสำคัญ
เขาจักว่าสำคัญแบบไหน ผีกระหากระดอนค้อนกระตาจิตวิญญาณดี
อืม
มารับเอาบุญ มารับเอาเขานะ ลูกหลานเนี่ยทำบุญหา เอาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้พ่อให้แม่ผีปูราตาได้ผู้ตกผู้ใดงา ผู้ละคนตกขุมเอาไว้ตีพุ่นน่ะ บ่ได้คุดบ่ได้เกิดทนทุกข์ทรมาน คนปล่อยมามึง ปล่อยมาจากแต่6 ทุ่มพุ่นน่ะ ปล่อยมาให้มารับเอากองบุญส่วนบุญส่วนกุศล พวก บ่ได้ขึ้นมาจากเทียกะมี จากขุมนรกเอาไว้ตีเพิ่นปล่อยมาหมดดิ เอา ปล่อยให้มารับเอาส่วนบุญ ผู้รังคนก็ได้รับผู้รังคนก็บ่ได้รับ ลูกหลานบ่ได้กินบ่ได้ทานหา โตเจ้าของกับว่าเขาเฮ็ด ตอนที่เป็นมนุษย์ บ่เฮ็ดบ่ทาง หวังแต่ลูกแต่หลานสิมาให้กินบ่แม่นเด้อลูก อยู่กับเฮาดีเฮาว่ากินบ่ทานบ่สั่ง ตายไปก็บ่ได้กินหยัง เอ้า ถ้ากินน้ำเขาลูกหลานเขาเอามาให้ก็บ่ได้กิน มันเป็นของไผของมันเด้อ เอ้าผีพ่อแม่เอายาตายายมันเป็นสายไผสายมันดี เขาได้มาหากระดอนข้อกระตามาไปขอกินเขาก็ว่าให้กินน้ำ กินบ่ได้ฮ้อนใหม่ ฮ้อนใหม่บายๆเขาก็บ่ได้
อืม
มันเป็นจังซั่นเลย พายกระตามาพลังคง ว่าสิได้กินแบบนี้ล่ะ นานที่ปีละหนเขาสิได้ฮอด บ่เวียน มาฮอดแล้วก็บ่ได้กิน บ่มีผู้ไปท่านให้
อืม
บ่มีผู้ไปท่านให้ ลูกหลานก็บ่ไปท่าน จักของก็บ่เคยเฮ็ดบุญ ก่อนสิตายน่ะบ่เคยทำบุญ บ่ได้กิน ทนทุกข์ทรมาน ยกขุมนรกเอาไว้กินกับทนทุกข์ทรมาน เพราะว่าห้ามว่าได้สร้างกรรมดีสร้างแต่กรรมชั่ว พวกเราก็ขาดพ่อตีแม่ ลงไหลไปทั่วที่ทั่วได้อบายมุข มันเป็นไปทางไหน บ่เฮ็ดบ่สร้างบุญกับมันก็บ่เกิด คือคนเฮานั่นล่ะ ยามมีชีวิตอยู่พากันสร้างความดี สร้างบุญสร้างกุศล อย่าอิจฉาตาร้อน เจ้าไปยากนำเขา เฮาเฮ็ดของเฮาให้มันดีที่สุดแล้วลูกเด้อ บ่เป็นหยัง อันนี้พ่อก็เบิ่งอยู่ เบิ่งอยู่ เฮ็ดให้มันถูกมันต้องพ่อก็เบิ่งอยู่เด้อล่ะ ผ้ามือกินผ้ามือทาน ผ้ามือเฮ็ดผ้ามือสร้าง บ่แม่นเว้าแต่ปาก การกระทำก็ต้องเฮ็ดนำ เอ้า ต้องไปสร้างบุญนำ ต่อเสริมดวงบุญบารมีเจ้าของมันจังสิเกิด ขั้นจังซั่นมันก็บ่เกิดเด้ ขั้นจังซั่นเพิ่นเป็นหยังเพิ่นคือนั่งสมาธิ เพิ่นเป็นหยังเพิ่นจังเข้าวัดเข้าวา มันเป็นจังซั่นเด้ ก็ด้วยบุญบารมี ผู้ลางคนก็นั่งสมาธิ ผู้ลางคนก็มีเส้น เขาเอิ้นเส้นดี ผู้ลางคนก็มีเส้น ไม่บุญเก่า มีญาณเก่า ก็สามารถจูนกันได้ง่ายๆ ก็สามารถเรียนรู้ด้วยตัวเอง บ่ให้ไผบอก รู้ด้วยใจเจ้าของได้ลูกเด้อ ผู้ลางคนก็บ่ฟังความพ่อความแม่ พ่อแม่ดีบ่ ลูกเป็นหยังคือชั่วแท้ อีพ่อเอ้ย มาสอนให้ได้ มาปัวให้ได้ ปัวบ่ได้แล้ว ซุมเป็นบ้านะ มันสิปัวได้จังได๋ มันกินอาหารเม็ดเขาว่า
อืม
มันปัวบ่ได้ดอกนี่
อืม
คือปัวได้ ฮู้จักบ่ ฮู้จักว่ามาหาให้ เฮ็ดจังได๋จังสิปัวได้
ครับผม
เอาไปขังไว้
โอ้
เอาไปขังไว้ในฮ่องกงเขาว่า
โอ้
เออ นั่นล่ะแนวปัวมัน
เอาไปดัดนิสัยไว้เนาะปู่
เออ พ่อแม่กับปัวบ่ได้ พ่อกับปัวบ่ได้คือกัน คันกินยาซึ่งมีมันยาอันตราย
โอ้
พ่อปัวบ่ได้ดอกนี้
อันตรายเนาะปู่
อันตรายถึงชีวิตถึงที่ว่า
ครับผม
เขาเลยเอิ้นว่า ยาบ้า
โอ้
มันบ่ดี พ่อแม่ก็สอนบ่เอาความ
ครับผม
เออ ช่วงนี้มันบ่มีบุญจ้ะ ช่วงไม่บุญน่ะ พ่อแม่บอกว่านอนฝันง่ายดิ เว้าง่าย ช่วงสายม่านมาเกิดมันเป็นจังซั่น เพื่อสอนบ่เอาความ หันพ่อแม่สอนแล้วสิฆ่าพ่อฆ่าแม่ตัวนี้ ทุกมื้อว่ามันธรรมดา พ่อปัวให้ได้ลูกผู้ข้าติดยาบ้า อาจารย์ว่า พอปัวว่าได้พอว่าแล้วปัวได้ไปอยู่ในฮ่องกงพอละ
<laughs>
นั่นละถึงปัวได้พวกคนขังแล้วกับปัวว่าได้คือเก่า
อืม
เป็นฮอดมือตาย
อืม ครับผม
เขาว่าทางบุญ เขาทางกรรมเจ้ามึง ขายม่านพ่อแม่ถอนกับว่าเอาพระถอนกับว่าเอาผู้ใดถอนกับว่าเอาแนวดีว่าเอา อันไหนชั่วกูเอามั้ยอาจารย์ว่ารักคน เขาเรียนมาจังขันอย่างว่าแต่ว่ามีโรงเรียนสอนนี่แหละ เกิดด้วยจิตสำนึกตัวเอง เกิดขึ้นมาอยากเป็นม่านโลกจังว่า ม่านผ่านมัดผ่านพ่อผ่านแม่ พ่อแม่ไม่น่า ไม่ให้ ไม่โลกไม่ร่าได้ขายหมดหนังว่ามันเรียนว่าผ่านทุกเมื่อเนี่ย
<laughs>
มาทางเป็นกันยังว่า แต่ว่าบ่มีคู่สอนนี่ของมึง
ครับผม
มันเป็นเรื่องชั้นด่านเจ้าของ มันไม่ไผสอนหนังว่า แม่นมาอีนั่งหนักนอน
แม่นค่ะปู่
ทางเป็นพ่อแม่สอนแต่ดิแนวดีๆเขาพ่อแม่กับป้อน พ่อแม่บ่ได้เอาจ่าว่าป้อนนี่
อืม
เอาเขาป้อนได้จังไง แต่ว่าช่วงกี่แล้วฉันงึกงักงักจัง
<laughs>
จะมาให้พ่อปัวมาเนี่ย
เออ
มันบ่ได้ปัวบ่ได้พ่อปัวบ่ได้ของมึง ฉันงึกงักงักเขาว่า เอ้ยเรื่องผู้ขาไปหยังเหรอผีเขามันว่ามันผีเขาดอกยาเขามัน
เออ
มันถอนบ่ได้ถอนบ่เอาความเท่ามึงเท่า เบาน้ำบ่ได้ที่มันขาดถิ่นี่
อืม
ไปถอนบ่ได้ทั้งมึงเนี่ย ถอนบ่ได้ เขาเรียกมันอยู่ที่จิตสำนึก ไม่มีโรงเรียนสอนได้ จิตเขาว่าดีความเขาดี ความคิดพ่อแม่สอนดีพระเพิ่งสอนดี ว่าเอาความเขาเรียกเอิญม่าน เขาเอิญม่านแล้วหรือเด้อบ่มันขายบุญขั้นขายบุญของพ่อนี่ว่าได้เข้าใจมั้ย อยากกินอยากทำอยากทางว่าขัดแย้งกับเขาได้ ช่วงสายม่านจะไปแรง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 ผมนี่ พอฟังหนัง จังหวะทุ่มม่านจะเอาไม้พ่อปัวถอดมันเพราะไร ปัวเพราะไรดอกแต่พระเพราะกับปัวเพราะไร เอาไปหาพระเพราะว่าเอามาทาง พระเอาว่าอะไรปัวได้ ทุ่มกินยาอันไม่อันตราย ไม่อันตรายเขาว่า มันคือเป็นจังไง ไม่ทางเดียวก็คืออยู่ในห้องกลม
<laughs>
ห้องขังเขาว่า
ครับผม
ใช้กุญแจมือไว้เลย นั่งดูหันหลัง นั่งจินตนาการเอานั่งคิดเอา
อืม
อยากได้เงี้ยหลังไงไงก็คิดเอา
อืม
มันจังดีมันไปนั่งคิดเอาที่หันหลัง เพราะว่าพ่อแม่ถอนมาได้ นั่นแหละทุ่มตกน่าเราไม่ตีซึ่งเป็นดังทันล่ะ เพิ่นให้มาเกิดเลย เพิ่นให้มาปฏิบัติดีเลย ไปนักคืออยากชั่วเลย อันเขาบุญเขากับว่าไม่ เคยทางกรรมมา บาดนี้เพิ่นให้มากลับเนื้อกลับตัวเกิดมาเป็นมนุษย์ก็เฮ็ดคือเก่า ว่ามีทางนึกพวกนี้ว่ามีทางนึกเด้อพอที่บอกให้ สอนว่าเอาความ ขั้นพวกนี้บุญในใจเป็นท้ายบุญของพอ เบาได้เคยผิดผ่านมา ก็ได้หรือ เท่าใดหรือ ทุ่มสายบุญมานอนถอนมาได้ พ่อแม่บอกว่าไร มาหาพ่อพ่อถอน ถือว่าเขาก็ยังไม่ทำจิตทำนะ เขายังไม่บุญ ช่วงนั้นว่าไม่บุญเลยถอนไปมึงอยากถอนกูว่าย่านแล้วแม้แต่ตำรวจกูยังว่าย่านว่าฉันว่า
อืม
เอ้าเป็นจังสันเนาะ เอ้า ผู้รักคนมาเป็นนักกรรมผู้ขานั่นแหละว่าฉันว่า มันกับมีส่วนเกี่ยวโยงกัน รับกรรมไป แต่ว่าก็ต้องทำใจ ผู้ใดไม่ลูกจังทันก็ต้องทำใจ จะไปคิดนะมันคิดไหนเขาก็ตายทันตัว
อืม
พยายามทำใจอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดไป กรรมอยู่กับเขาเขาเฮ็ดเขาฉางเขาได้รับกรรมเขาเองเขาเฮ็ดเขาฉางเขาติดคุกเองพ่อแม่บ่ต้องไปติดคุกแทนเด้อ
อืม
หน้าก็จะไปขายให้มันเด้อ
<laughs>
ให้มันติดลูก
อืม
ได้ไปขายมันสิหมด ขายแล้วหมดแล้วดิ
ครับผม
หมดแล้วหมดแล้วเฮ็ดอีกคือเก่า เอ้าซึ่งมันไม่ทำแล้ว ไปคือเก่าเอ้า ทางที่ดีเราต้องปฏิบัติเอง ลูกปฏิบัติมาไรพ่อแม่ปฏิบัติเองฝึกจิตให้ได้ ฝึกใจให้ได้ อย่าไปคิดหลายแม่นว่าล่ะ
ครับ
คิดหลายก็ตายทิ้งทื่อๆเอ้า เพราะฉะนั้น มันแล้วแต่บุญแต่กรรมเขา ให้เขาคิดเอาให้เขาทางเอาเขาถึงได้รับของเขาต้อง อย่าไปคิดมาก ไม่งั้นเองนั่งนางมาคิดหนังเลย
อืม
คืออันลูกปู่ <laughs> ปู่ว่าลูกอะล่ะ
ว่าเป็นลูกปูเลย
ลูก
ลูกจะของเลย
ลูก อยู่เฮียนนั่นล่ะ
<laughs>
เอ้านั่งว่า
เป็นคือปู่ว่าหั่นล่ะ
ไปหมดบ้านหมดเมืองนั่งว่าไปจะนั่งนั่งหนักน้อยดอก
อืม
บ้านเมืองเขาก็ไปหมดนั่นละ พยายามฝึกจิตฝึกใจใส่ตัวเห็นเขาสิตายก็สิตายน้ำเขาเลยพ่อแม่ เห็นเขาจับไปตายแล้วลูกกูเจ็บแล้วนี่ละเอ้ย
อืม
กลางมุ้งให้ลูกกูขาได้แล้วว่าจัน
เนี่ย
พวกเราคนคือน้ำโลกไหล
จ้ะ
เขาเอาไปใช้ห้องขังไว้ ป้องยังถือว่ากัดลูกผู้ขาว่าเนาะว่าจัน น้ำเขามาอยู่เขาเคยคิดเห็นพ่อเห็นแม่ว่า แล้วท่านล่ะ
บ่ บ่คิด
เขาว่าเขาคิดเห็นพ่อเห็นแม่น้ำอยู่ในห้องขังพ่อแม่สิตายนะ เอาเข้าไปชมได้ลูกว่าอะไรกิน หักหลายห่วงหลายห่วงลูก นั่นน่ะน้ำตายไปบ้านจะไปคิดว่าลูกเต้าเฮ็ดให้กิน เฮาสร้างไว้แต่น้ำเฮาไม่ชีวิตอยู่แล้วลูกเด้อ
อืม
ทางเอา ลูกเต้าว่าไปวัดไปว่าเฮาก็ไม่อยู่ไม่เก่ง เออ ทางข้าฤหาสน์ไว้ให้แล้วแต่ของทางเอง คือพอกำลังพาทางอยู่ทางนี้ เออจะไปหวังน้ำบ่อหนาเขาว่า จะไปหวังเพิ่งผ้าอาศัยว่าลูกเขาถึงมากินมาทานแม่แต่เขาไม่ชีวิตอยู่เฮาไม่ชีวิตอยู่เขานั่งว่าเห็นน้ำพอน้ำแม่ให้คิดทันทัน เขาตายไปแห้งบ่เห็นแห้งบ่เห็นบันอีพ่อกูไม่น่าจักทองน้องกูจะได้เผาขาย
อืม <laughs>
พ่อน่ะ กูจะไปซื้อรถคันไงมาทีคือน่าตายพวกอีพ่อกูก็ได้อันว่าเลย
อืม <laughs>
เขาว่าได้ใช้ได้ชีวิตเลย
อืม
เออจะไปคิดว่าเขาสิหักพ่อหักแม่ตายไปแห้งเลยแห้งบ่เห็นเขาว่า เพราะฉะนั้น น้ำเขาไม่ชีวิตอยู่ไม่ร่มหายใจอยู่ฝ่าฟ้ากันเฮ็ดกันทางแล้วลูกเด้อ พ่อจะเอาโรงหลานจะเทศนาโรงไหน
<laughs>
มันถือว่าท่านมันถือว่าท่านมันถือว่าท่านวันที่เท่าไหร่มึง
อืม
ป่าช้าว่าเมื่อนี้วันที่หกคือ
อืม
หกคือเจ้าที่ฝากไว้ไทย เหลือตั้งอีกหลายวัน ได้วันได้พอได้วันได้พอ ค่ากับเขากับนางว่าท่านใดได้พอว่าอีกละ
ครับผม
เมื่อนี้วันสำคัญได้พอวันสำคัญครูจักได้ดีพอขนาดว่า
อืม <laughs>
วันสำคัญนะพ่อนะคือดีๆหน่อยอย่าเสียสัจจะนะพ่อนะพูด
อืม
ว่าให้พ่อ
<laughs>
พ่อกะทิหายเจ้าดอกพ่อเทศนาดอกพ่อกะทิหายเจ้า
ครับผม
ให้ลูกหลานไม่กินไม่ทานไม่เฮ็ดไม่ทางเต้าบุญตะของให้ไม่ยงไม่กินนั่งไหมพ่อ
ครับ
ไอ้ก็ตีนตามือ นี้วันที่หก หกมัดมือมัดเป็น
ครับผม
แต่ว่ากินน้ำมักผ้ามักกับว่าหกหรอก
อืม
ตั้งแต่ว่า แต่ว่าอีหยังอีกว่าดิ มือว่านรถบักเสียเอกติดขี้ต้มติดขี้ต้ม
ครับ
รู้จักขี้ต้มไหม
บ้านฝนตกแห้งปู
ตกแห้งแห้งคนน่ะ ติดขี้ต้ม เละตุ้มเป๊ะ พวกอื่นคือว่าติดไปนะคือว่าติดแต่บักเสียเอก
จังหวะปู
มันเป็นหน้าหนัง มันเป็นเพราะว่า วันนี้วันที่หก
อืม
มันก็เลยติดให้ดู ก็ไม่มีอะไรมากมายก็มีแค่นั้น
ของวันที่ 6เนาะปู
อืม
เอาของวันที่หกของวันที่หก ของวันที่หกรถบักเสียอีกติดไว้แล้ว ติดไว้ตั้งแต่เมื่อวาน
อืม
ติดไว้แล้วได้ อันผู้ขาดจดไว้แต่เมื่อวานได้ ค่าอาหารแรงว่าท่านว่า บาดนี้ดากรถบักเสียเองมันชื่อว่าตัวไหนมา
2259ปู
2259มากันเตะทันตัว
โอ
โอ้้
มันตกดิมันตกลงเขาเออตกลง เขายังอยู่กับคืนคือเก่า
รถกลับไปติดลมอยู่ไสเพื่อนได้มาอยู่ปู
เดี๋ยวนี้กะว่าท่านเห็นบักเสียเอง
<laughs>
เขาใช้แต่เอาขี้ตมออกมา ขี้ตมติดล้อรถหลายมือว่า
เออมันติดคักติดแน่โพด
ติดอีหลีอีหลอติดคักติดแม่ติดทีล้อก็ได้ ว่ามันติดล้อเดียวดิ ข้างหน้าก็ติดข้างหลังก็ติด
อืม
มันติดคักติดแม่ เขาเนี่ยดังว่าทีคนคนน่ะ
ครับผม
เนี่ยทีคนคนนี้จังขึ้น เนี่ยน้อยกับว่าคืนเนี่ยคนเดียวก็แห้งบ้าไป ขั้นเนี่ยท้องคนกับว่าคืนเนี่ยช้างคนกับว่าคืนเนี่ยทีคน
อืม
เนี่ยรถทีคนจังคืนรถบักเสียเอง
อืม
มันติดคักติดแม่ว่ะ รอทั้งหน้ากะติดรอทั้งหลังกะติด มาใจแท้5 มื้อวันที่6แหงแกงแดง มันไม่ขีดตรงจากไหม
ฝนก็บ่ตกแดดเปรี้ยงๆ
ติดให้โชว์ให้คนเบิ่งซื่อๆนั่นล่ะ ญาติคนว่าหัวจัก ว่ารถจากของติดตก คักแม่วะ ได้แข็งแข็งมาทางมา แต่ว่ามือนี่ได้ แดด บ่มีรถคันอื่นมาติดเขามาหาแข่งกับว่าติด เพราะว่ามันไม่มีขี้ต้ม ของอีนางนกเจี๊ยบก็ไม่ติด ของบักเสียเอกมาติดตั้งแต่เมื่อวานนี้ แต่ว่ามือนี่ไม่ได้ขี่ตรงเต็มโลก มาขี่ได้ครับเนาะขับรถเนาะ มันไม่ที่เราเรื่องสิ้นเดือนมา
ครับผม
มันมาท่านพอสิ้นเดือนได้พอกลางเดือนได้พอการมา ต้อง ร่วมสิ้นเดือนเมื่อไรวะ ร่วมเมื่อไรดักร่วมเมื่อไรดักว่าท่าน กลางเดือนกับว่าท่านใจเขายังพอจะเฝ้าเอาสิ้นเดือนดักว่าท่าน โอ้จังมันหนักเนาะ กลางเดือนนี่ก็คือได้ใจเขาว่าท่าน ขั้นบ่มีใจเขาจะเครื่องนึง ใจเขาจะเครื่องนึงสักกันก็ได้ บ่มีเงินจักบาทพอเฮ็ดจังได้ ว่าท่าน สิ้นเดือนแล้วก็แล้วบ่มีเงินจ่ายว่าหันพักกันติดลบหมด ทั้งเป็นมั้ พักกันติดลบหมด
ครับผม
บ้านนี้กลางเดือนแก้โตไม่พอยังมาพ่อให้เขาจักเครื่องจักกลางก็ได้ดอกว่าท่าน ครึ่งหนึ่งมันวันที่เท่าไหร่ ครึ่งเดือนนะ
ที่
วันที่เท่าไหร่อีนางนกแก้ว
15ปู
ไม่ทิพหามือว่ะ ก็ถือว่าทิพหามือนั่นแหละ
อืม
ทิพหามือ ให้ไปจักว่า เออจังมันหนักว่ะ ครึ่งเดือนมันเป็นทิพหามือว่ะ
ครับผมแม่นบ่ล่ะปู่
15.50ก็ได้ตัวปู
<laughs>
จุด50ก็ได้ปู
มันไม่ครึ่งเดียวว่ะ
31
กันยายน
เดือนนึงมันไม่จักมือ
31 โอ้กันยายนมี30วันค่ะปู เดือนนี้มี30มื้อปู
เออเดือนกันยา ครึ่ง
15
30มันมีเท่าไหร่
15ปู
เออทำแบบทิพหาเนาะ
โอ้
เออมันไม่ทิพหามึงเนาะ เออเอาพ่อที่ให้ ไปใต้เขา
อืม
ครับผม
อันทิพหามึงนั่นน่ะ
ไปใต้นะปู
ให้ไปใต้เขาให้มันแล้วจ้ะ ถ้าที่รอทิ้งเดือนกับที่โดนคนเนาะ ว่าที่โดนโพดได้
ครับผม
ขั้นถามทิพกับที่โดนโพดขั้นทิพหามือที่เร็วกว่ากันนี่พอว่า พอทิพหามือน่ะนะ เอามันไม่จุดน้ำบอบอพอว่า
<laughs>
ที่นั่งมกยักสงสัย
นับผิดนะปู
มันไม่จุดบอพอว่าทาง
เออมีบ่ละ มีบ่ละปู
บ่ไม่จุด
อืม
ไม่ทิพหา เพราะว่ามันพอดีดิ
โอ
โอ้พอ้ดีแล้ว
เดือนนี้มันพอดี ก็เลยครึ่งนึงเนาะเอาเป็นครึ่งนึงใจเขามันวะ
ครับผม
เออใจเขาชักแต่มันแรงมันทั่ว อันรถมือว่างนี่ขั้นหนึ่ง พอมาถอยไปเลยถอยมาเลยพอเป็นผู้ควักเขาดิ ให้เขาถอยรถมาถอย ไปถอยมาด่ากันได้จะไปตามต้นไม้ ตามตึ้งบาทนึงเลย อีนั่งนางเราเห็นว่ามึงว่า
ค่ะเห็นได้ยินนำ
เขาว่าว่าไม่ต้นไม้จักไม่เขาว่า
อืม
คือแค่ต้นไม้เดินเท่าเรื่อยยังว่าเห็นว่า เป็นยังเขาคือว่าเห็นมีแน่บังหูบังตาไม่ชัดตัว
อืม
ก็พอนี่แหละบังตา
เดี๋ยวไปทำ
บังตาย้อนหยังว่าติ
เดี๋ยวมันไปทำ
ขั้นบ่ถอยบ่มีไผเห็นนี่ หูจักวะ ขั้นบ่ถอยต่ำบ่มีไผเห็นนี่
โอ้ ตามตึงคือกันบ่ปู่
ปาตามคักตามแน่ ตามบางแห้ง หัวจะไปทั้งทีละ
โอ้หัวสักหัวขวบเลยเจ้
หัวเขาทั้งทีละ เบรกแห้งอ่ะ ตามแล้วเจ้าหูจักว่าจะของต่ำบ่เห็นต้นไม้จ้าไม่ว่าแต่จังว่าอีหยังมาบังมาฉันว่า
อืม
พอมันอยู่ทางหน้าอยู่ทางหลัง
อยู่ทางหน้าให้อยู่ทางหลังนะปู
ดากคักคักต่ำนะเอาดากต่ำคักคัก มังดากมันนะ
เอา เอาดากตำ
ต่ำคักต่ำแน่กันยังวะ ขั้นว่าให้ต่ำจังท่านน่ะ บ่ไม่ไผหูจักหรอก ขั้นนั้นคักคัก
โอ้ ตำต้นไม้ตึงแล้วนะปูตำตึงแล้วนะ
อื ม
ตำคักตำแน่ตำคักคักเนี่ย
ปู
พอว่าถอยเลยถอยเลยพอว่าถอยเลย
โอ้
พอร่องว่าผีมึงถอยเลย
เออ
มาเห็นเฉยแหม มาเห็นต้นไม้พอหลบเนาะพอหลบท่านเนาะ
<laughs>
บ่อยากพอได้ แต่ว่าไปตามต้นไม้ดากมันหาตามแห้ง
เออ อืม
แห้ง
อืมคนบ่ตื่น
ตามคักตามในขนาด
คนตื่นบ่ได้บ่ปูนั่งอยู่นี่
ตื่นถัดตัว
โอ
มันตามแห้งเนาะ
้ตำแห้งหลาย
อืม
ห้านั่นถัดว่ารถติดลมติดลมมาทางว่า
อืม
ห้านั่นมันรถขั้นหนึ่งติดตามดาก เอามันเข้าละช่วงเนาะเขาบักเสียเอกกับคนละมือเนาะ
อืม ค่ะ
โอ้ครับผม
อันนี้กับคนละมืออันนี้กับกลางเดือนเนาะ
กลางเดือน
อ
กืลางเดือนที่ผ่ามือนั่นแหละ
ม
ใช่เลยใช่เลยใช่เลย
อืม
ตามตึ้งเลยตามท่าย
อืม
ตึง
เขาเอิญถ่ายด้วยเนาะเยี่ยวดากนะ
เจ้าค่ะปู่
มันเยี่ยวดากมันนั่นแหละใช่กับใช่ครับใช่ไหม ใช่กับว่าเบิ้งอีหยัง พ่อกับว่าพ่อกับบอกให้ถอยเลยถอยเลยถอยก็ถอยก็ถอยก็
<laughs> ครับผม
ใช้ต้นไม้ต่างตึ้ม
อืม
ขั้นต้นไม้เขาฝังบ่ดีงอย งอยแท้แท้ได้อีกอีนั่งหนักไง งอยข้ามผ่านรถจากของคุณ
ต้นไม้เขาฟังบ่ดี
เขาฝังเลิกลุก พอเบิ่งดูเขาฝังเลิกลุก
อืม
นั่นละได้ของแท้แบบว่า
โอ้ของแท้เนาะปูเนาะ
ค่ะ ของแท้แล้วปู
อืมค่ะ
รถกับรถแท้เลยอีกว่ามันรถปลอมไม่ตำบุ้มแท้เลย
อืม
ตำจะบุ้มแม่ รถอีหลีแต่ว่ามันรถจริงเลย รถอีหลีอีหลอนี่
ครับผม
ตำกระบุ้มคักคักนี่ น้ำมะพร้าวก็อยากจะพอเริ่มกินมันดึงคืนมาอีกแล้วมันดึงคืนมาอีกแล้ว
<laughs>
มันมนคักอะไรที่รถมือ
โอ
มัน้เหลี่ยมคักอีหลีเลย บายดูหลายเขาว่า ปังแล้วหัวราน
อืม
ปังแล้วกลมอืดดูทุกอย่างเห็นว่ากลมอืดดู
ครับผม
กลมอืดดูจังหวะ
ให้อยู่คือปู ขี้มาอย่างต่ำเฮี้ยนเลยเด้อปูเด้อ
มาจังทันล่ะ กินน้ำมะพร้าวจักเกินเนาะที่เกินบางน้อง
อืม
กึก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 จังน้ำมะพร้าว
โอ้ซีกึ่น
กินที่เกิน
โอ
หัว้เนี่ยเมาเมาจังไหนมาจะกินกึก
อืม
กึก กึกกึกที่เกิน
ครับผม
พอนับเรื่องการกินนี่
อืม
การกินก็ได้นับนี่ว่ามันธรรมดาเลย
<laughs>
น้ำมะพร้าวที่เกิน
ครับผม
ดังกึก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  หัวก็อย่าเมาเมา หัวร้านอย่าเมาเมาเลยนะ
ครับผม
หันไปจังท่าน รถกระเหลี่ยมคือกัน ขั้นตามมือว่างกันอย่างนี้ เรื่องคักคือตามคัก เรื่องเบาอันนึง
ยังอีกแล้วปู
เรื่องเบาอันนึงเขาจะคิดพอ ปีนางสมพรโทรมา
โทรมาบอกปูเป็นไงเนาะ
พอ เฮ็ดจังไหนถึงไม่โชคเนาะพอเนาะคือได้ยินข่าวว่ารางวัลที่หนึ่งอยู่ทั้งที่เด้อว่า
โอ้แมนปู
อีนางสมพรโทรถามพ่อ พ่อก็เลยบอกว่า คันจากใดมาเบิ่งดูดากรถเด้อ
อืม
ดากรถอันคันเขาตำ ท้ายมือทำ
อื
พ่อว่าตำปึ้งเลยตำปึ้งเลยพ่อว่า
ม อืม
อีนางสมพรมันแมนแท้ว่าพ่อ มันแมนแท้ว่าพ่อ เอาไปเที่ยงมึงพ่อว่าคันว่าแท้ไปเที่ยงมึง ตามท้ายต้องไหนแหม ตามท้ายเลย นั่นน่ะ นั่นน่ะอีนางสมพรได้ว่า ผู้ขาถือต้องมาหรอกถือว่าเอารางวัลที่หนึ่งมาค่ะ
เออมัน
โอ้เพิ่นสิมาเอารางวัลที่หนึ่งเนาะปู
เอาอีนางสมพรบอกกับพ่อว่าจังถือ แต่ว่า มาไปรู้ว่าหูจัก
อืม มาทำหมาแห้งดอก
สงสัยสงสัยสงสัย
หมายสิไปหยิบก่อนปู
สงสัยสงสัย
มาแห้งอยู่ใกล้ก้อนจะไปก้อนแล้ว
มหาแห่งจะไปจอบเมื่อนี้แหละว่าท่านว่า
<laughs>
เขาได้ตัวดีแล้ว ของแท้แน่นอนว่าท่านมหาแห่งว่า
ครับผม
เมื่อนี้จังไรกับว่าติดลม ว่าติดลมแบบเมื่อ
อืม
ผ่านไปแล้วขั้นมาเฮ็ดจังทันคนกับว่าหูจักเนาะ
โอ้
ไปเบิ่งแล้วต้นไม้ที่จังว่ากวางว่าไก่จังได้จังไปถอยต่ำว่าขี่ได้ใช่ผู้ขับก็ได้ว่าท่านว่า
ครับผม อืม
เขาว่าได้ขี่ได้ก็เป็นน้ำพ่อน่ะถอยเลยถอยเลยถอยเลยพ่อว่าจังถึงเนาะพ่อตัวเขาเนาะ
<laughs>
เขาก็ว่าเห็นเนาะ เขาก็ถอย ปึ้ง
เออ
ว่า เอาอีกแล้วดากรถกูว่าท่านว่า
<laughs>
พ่อก็ยืนชื่อน่ะ
เออ
ถ้าเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้จักอะไรเลยพ่อว่า เขาไม่เห็นพ่อนะ ตอนเขาถอยเขาก็ว่าอยู่เนี่ยถอยเลยถอยเลยก็ถอยจ้า ว่าเชียงไหนเบิ้งเราเด้อต้นไม้ต้นนั้นอยู่ตังว่าไก่จังไรจะกาถอยต่ำ
อืม อืม
คันมันเขาฝังบ่ดียังมาลงแล้วต้นไม้
<laughs>
ไปเบิ้งเอา ให้ไม่โชคไม่หลับไม่โชคไม่หวานนะลูกเด้อ
ครับ
หายเจ้าหนึ่งไม่แห้งวันนี้วันที่6ไม่โชคไม่หลับน้ำกันนะลูกเด้อเจ้าดีไม่แห้งลูก
สาธุสาธุ